สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สถานีบ้านพระพรมีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องอย่าเสียใจกับคำดูหมิ่น ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าโง่เขลา เพื่อจะทำให้คนมีปัญญาอับอาย และพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าต่ำต้อย และสิ่งที่ถูกดูหมิ่น ทั้งทรงเลือกสิ่งเหล่านั้นซึ่งยังไม่ได้เกิดเป็นตัวจริงด้วย เพื่อจะได้ทำลายสิ่งซึ่งเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ในชีวิตของเราหลายครั้งที่ถูกคนอื่นดูหมิ่น ไม่ว่าจะเป็นจากผู้ที่ไม่เชื่อ หรือแม้แต่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็ตาม เราไม่ควรจะไปเสียใจกับคำดูหมิ่นเหล่านั้น ให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นกำลังของเรา อย่าลืมว่ามนุษย์ทุกคนไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้บริสุทธิ์ เพราะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สมบูรณ์แบบและบริสุทธิ์ มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป ถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์แล้ว ผู้ที่เป็นผู้เชื่อก็เป็นคนบาปดีๆนี่เอง แม้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และได้เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ก็ยังคงกระทำความผิดบาปอยู่ในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพื่อที่จะดูหมิ่นคนอื่น ตัดสินคนอื่น และคิดว่าตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่น สมบูรณ์แบบกว่าคนอื่น บริสุทธิ์กว่าคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความเย่อหยิ่งที่แอบแฝงเข้ามา การที่พระเจ้าทรงให้บริบทในพระคัมภีร์นี้มา เพื่อที่จะเตือนใจเราว่า อย่าคิดว่าตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่น อย่าสำคัญตัวเองผิดไป เพราะคนเหล่านี้มักจะยกยอตัวของพวกเขาเองนั้นขึ้นมา และคิดว่าตนนั้นมีปัญญา มีพร้อมทุกอย่าง มากกว่าที่คนอื่นมี และสิ่งเหล่านี้คือความเย่อหยิ่งที่ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเลย ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่หกได้กล่าวไว้ว่า แต่พระองค์ได้ทรงประทานพระคุณเพิ่มขึ้นอีก เหตุฉะนั้นพระองค์จึงทรงตรัสว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อม พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะให้เราทุกคนได้รู้ว่า ทรงไม่ได้เลือกใช้คนที่ความฉลาดของตัวพวกเขาเอง หรือในทุกสิ่งที่พวกเขามี หรือในชีวิตที่ดูเหมือนว่าสมบูรณ์แบบของพวกเขาในทุกๆด้าน จะเห็นตัวอย่างได้จากชีวิตของดาวิด พระเจ้าไม่เคยดูหมิ่นเขา ถึงแม้ว่าคนมากมายดูถูกเขา เขาไม่ได้มาจากชีวิตครอบครัวที่หรูหรา เขาเป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงแกะธรรมดาคนหนึ่ง แต่เขาเป็นคนที่มีความถ่อมใจ และรักพระเจ้ามาก ชีวิตเขาตั้งแต่ต้นจนปลายต้องเผชิญสถานการณ์ที่เลวร้ายมากมาย ครอบครัวไม่สมบูรณ์ มีปัญหาในครอบครัว แม้แต่ลูกชายของเขาก็ไล่ล่าและตามฆ่าเขา แต่เพราะเขามีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พระเจ้าจึงทรงเลือกเขาและใช้เขา แม้ชีวิตของผู้รับใช้ในปัจจุบัน พระเจ้าก็ยังคงทำเช่นเดียวกัน อาจารย์แคทเธอรีน คูแมน เธอไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ ทำผิดมากมาย ชีวิตครอบครัวล้มเหลว แต่พระเจ้าก็ทรงเจิมใช้เธอให้คนมากมายที่เคยดูหมิ่นเธอนั้นได้อับอาย ให้คนเหล่านี้เป็นตัวอย่าง เพื่อที่เราทุกคนจะมีกำลังใจ มีความหวังในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันอย่างมั่นคง อย่าให้คำดูหมิ่นของใครมาทำให้เราท้อใจ เพราะแม้แต่พระเยซูคริสต์ พระองค์ก็ทรงถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม และทรงเผชิญกับสิ่งที่หนักหน่วงกว่าเราเยอะนะคะ